สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับผมเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะไปไหนไปทำอะไร ติดตามครับ มื้อนี้ผมจะไปจังหวัดสมุทรปราการ สายซิ่ง ติดตามผม ถ้าอยากรู้ว่าผมไปไส เด็ดแน่นอนวันนี้สายซิ่ง ร้านดังย่านสมุทรปราการ ของผมมีสะสม 087 ครับ 976 3958 เติมน้ำมันไปแล้วครับ 1,000 บาท 1,000ได้หลายปานใดวะ โอ้ 1,000ได้ครึ่งถังนิดๆครับ ดีเซล B7 อย่าลืมติดตามผมเด้อ อย่าลืมเด้อ
เรามีแล้ว
พวกเจ้าอย่าลืมเบิ่งผมนะครับ ไม่แน่วันนี้อาจจะมีไลฟ์สด บ่แม่นหยังดอกมื้อนี้ผมไปเปลี่ยนยางรถ
ของพ่อ
ไปเปลี่ยนยางรถกระบะ สิใช้ยางแบบใด ยี่ห้อใด เกรดใด ต้องตามมาดูครับ ต้องตามมาดู
ไหนนะฟรี ฮะ
ได้น้ำ2 ขวดบอก ขอบคุณครับ แม่ของฉันอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้น
อยู่นั่นไง
แล้วพ่อจะมาแกะต้นตำมา
จอดรับแม่ก่อน
แล้วพ่อมาแกะต้นตำงบ
หรือเราจะปล่อยเทนทิปไว้นี่เลย
ไม่เอา ปล่อยแม่ไว้ตรงนี้
ปล่อยแม่ไปเลย
น้ำ
และแล้วฉันก็ถึงเมืองสมุทรปราการ เอาละครับ สวัสดีครับ พบเจอกันกับผมเด็กบ้านนอกอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ สมุทรปราการครับ ร้านยางดัง นินจา RacingKing คือผมอยู่ใน ร้านยางนะครับ อยู่ในโชว์รูมเลยตอนนี้ เจ้าของร้านให้ถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ได้ เดี๋ยวผมพาชมแม็กนะครับ ตัวนี้เป็น N5 Racing นะครับ MK Sport MK Sport ค่ายนี้ใครๆเขาก็รู้นะครับ แล้วก็มีแม็ก ค่ายดังต่างๆ มี Cosmic ครับ Cosmic สอบถามราคาได้นะครับว่ายางล้อแม็กชุดเท่าไหร่ ใครผ่านไปผ่านมาที่สมุทรปราการ ตรงนี้มันจะเป็นซอยกิ่งแก้ว 18 ถึง 20 นี่แหละครับ มีซื้อสดเงินสดเงินผ่อนรูดบัตรเครดิตนะครับ Aeon First Choice ธนาคารต่างๆ มีให้รูดได้ทั้งหมดเลย ยางก็มีหลายแบรนด์นะครับ มี Bridgestone Yuasa Lenzel Goodlight นะครับ แบรนด์ยางไทย มีหลายอย่างนะครับ ซูแม็กก็มี หลาย หลายอย่างหลายอย่างหลายเกรดนะครับยาง นี่ของผมก็เปลี่ยนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ครับนี่ผมออกมาจากข้างในโชว์รูม เปลี่ยนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วยางของผมที่ใช้ก็เป็น 265 40 18นะครับ ยางหน้าผมใช้ 265 40 18 ยางหลังผมใช้อยู่ที่ 275 40 18 นะครับ จริงๆแล้วยางชุดนี้เขาใช้ 2629 แต่ผมใช้ 2627 เปลี่ยนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปหา เที่ยวไหว้พระ แถวแถวฉะเชิงเทราอีกที่หนึ่ง เปลี่ยนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ยางซอฟ เหนียวหนุบนุ่มแน่นอน รับประกัน1 ปี 365 วันให้ด้วยตัวนี้
Wow.
สวยๆเลย นู่นโกดังด้านหลังผมก็เป็นโกดังยางครับ
Wow.
ด้านหลังของผมที่พี่ผู้ชายอยู่ โกดังยางล้วนๆเลย มีทุกค่ายทุกแบรนด์ยางแบรนด์ชั้นนำแบรนด์ดัง มีทั้งหมดเลยลายซิ่งลายธรรมดาลายก็ซิล่าอะไรก็มีหมดครับ ผ่านไปผ่านมาก็ติดต่อสอบถามได้ที่นี่เลย นะครับ นี่
จ่ายไปเงิน
อ๋อที่เทิร์นเนาะ
1,800 เพราะว่าตอนนั้นมันตัดยอดบัตรไปแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
Wow.
ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามา เลือกดูเลือกชมล้อแม็กยางได้นะครับที่นี่ Ninja Racing King นะครับ ทางเพจของร้านก็มีแอดยิงแอดโฆษณาด้วยทาง Facebook หรือทางเพจอะไรต่างๆ จะมีโชว์อยู่นะครับตามถ้าพวกพี่เขาทำคอนเทนต์อะไรต่างๆจะมีแอดโฆษณาของ Ninja Racing King โชว์ลงให้อยู่นะครับ แม็กเพียบแน่นๆเลย แม็กยางแน่นๆครับตรงนี้ครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูคร่าวๆยางคร่าวๆแต่ส่วนในโกดังยางผมไม่เข้าไปครับยางเยอะมาก ยี่ห้อต่างๆ กุดไลท์ยางไทยแลนเซลยางไทยผมก็ใส่แลนเซลไป ยางไทยกุดไลท์ครับ หนึบๆนิ่มๆบิสโตนครับ สวยๆลายสวยๆทั้งนั้นล้อแม็กก็ลายสวยๆนะครับแม็กก็แบรนด์ดัง Fast 5 Fast 6นะครับคอสมิกลายต่างๆตามนี้เลยนี่เป็นคอสมิกนะครับ คอสมิกตัวนี้เป็น Fast 6N คอสมิกนะครับ รับประกันชิ้นงานแน่นอน 100% คอสมิกครับ ตรงนู้นก็เป็น N5 RSR งานของ MK Cosmic สวยๆทั้งนั้นบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่จะมีแต่แม็กรถซิ่งหรือกระบะซิ่งนะครับ แม็กรถทั่วไปธรรมดาก็มีนะครับ เป็นคอสมิก ขอบ 14 15 16 รถเก๋ง นะครับ รถเก๋งก็มี ตัวนี้เป็นยูต้า แล้วแม็กที่ผมใช้แต่ก่อนก็คือตัวนี้เลย ก่อนผมใช้ตัวนี้ PRF1 อะไรนี่แหละครับ สักอย่าง ตัวนี้ผมใช้ตัวนี้ แล้วผมก็เลยมาใช้เป็น N5 ครับ RSR 6 ก้าน 6 รู อันนี้ก็เป็น N5 Racing ของ MK Sport งานตัวนี้จะเบา แข็งและก็ทน ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่นี่ ตรง Ninja Racing King นะครับ สมุทรปราการ ถนนกิ่งแก้วซอย 18 กับซอย 20 ถนนกิ่งแก้วนะครับ สมุทรปราการ โอเค ไว้เจอกัน ผมพาชมประมาณนี้ครับ ผมขอ ลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ